นิยายเสียงเรื่องห้วงเสน่หา มายาแห่งฝันตอนที่สิบเจ็ด ดาวุฒเข้าไปนั่งกินข้าวต้มอาหารเช้าแบบไทยๆซึ่งพวกเขาเป็นผู้เรียกร้องอยากให้แม่บ้านชั่วคราวซึ่งจ้างมาจากโรงแรมมาทำให้กินในช่วงที่พวกเขาพักที่นี่ เพราะพวกเขายังจำได้ว่ามันอร่อยแค่ไหนเมื่ออัสยาแม่ของเดเมียนลงมือทำอาหารไทยให้พวกเขากินครั้งหนึ่งนานมาแล้ว คนของแม่พี่ใหญ่ในทริปเฝ้ามองเดเมียนกับชาลีอยู่เงียบๆพร้อมกับครุ่นคิดถึงสิ่งที่หญิงสาวเพิ่งจะบอกแก่เขา ถ้าเป็นอย่างนั้นเดมี่จะต้องใจสลาย เธอไม่รู้ตัวหรือว่าเธอคือผู้หญิงคนพิเศษของเดเมียน ไม่ได้พิเศษตรงที่เดเมียนดูจะถูกอกถูกใจเธอเอามากๆเท่านั้น แต่เท่าที่ฟังจากที่เดเมียนเล่าเรื่องความฝันของทั้งสองคนแล้ว คนอย่างเขาซึ่งไม่เคยสนใจเรื่องจิตวิญญาณทั้งยังมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระด้วยซ้ำ ได้ฟังแล้วก็เริ่มคิดว่า จิตวิญญาณของเดเมียนกับชาลีอาจจะผูกพันกันอยู่ แล้วดูเธอสิ ทำไมถึงใจร้ายกับเดเมียนนัก คิดเพียงแค่จะจบงานนี้แล้วก็หนีหน้าไปอย่างนั้นหรือ ดาวุฒพี่ใหญ่ของทริปครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาที่นั่งร่วมโต๊ะอาหารเช้า ระหว่างมื้อเช้านั้นเดเมียนก็พูดคุยเรื่องโปรแกรมกับเธอบ้างแต่เขาก็รู้ว่าคนอย่างเดเมียนหรือ จะต้องมานั่งเรียนรู้อะไรมากมายกับเรื่องง่ายๆพวกนี้ ดาวุฒกับอมานปล่อยให้คนทั้งสองอยู่ด้วยกันหลังมื้อเช้า ชาลีก็เริ่มอธิบายการใช้งานโปรแกรมทั้งที่ก็เห็นว่าชายหนุ่มดูจะไม่ค่อยใส่ใจมากนัก เขาหยุดเพื่อรับโทรศัพท์อยู่แทบตลอดเวลาแต่เธอก็ปลอบใจตัวเอง เขามีหน้าที่การงานสำคัญที่ต้องทำนี่นา ชาลีพึมพำเมื่อชายหนุ่มลุกขึ้นเดินห่างออกไปสองสามเมตรเพื่อคุยโทรศัพท์อีกครั้ง ตอนนั้นแม่บ้านซึ่งยังควบคุมดูแลการทำความสะอาดบ้านของพนักงานซึ่งจ้างมาจากโรงแรม และยังดูแลเตรียมอาหารว่างและเครื่องดื่มมาบริการ ก็นำถาดเครื่องดื่มเย็นเข้ามาเสิร์ฟที่โต๊ะซึ่งชาลีนั่งอยู่ น้ำมะม่วงค่ะ อร่อยนะคะ แม่บ้านเอ่ยกับเธอ อ้อจริงสิ พอดีดิฉันเห็นว่าเอ่อ มีเสื้อผ้าข้าวของของคุณอยู่ในห้องของแม่บ้าน แม่บ้านซึ่งดูจะเป็นรุ่นใหญ่ นั่งคุกเข่าลงข้างเก้าอี้ของชาลีทำท่ากระซิบกระซาบ พี่เข้าใจ ว่าน้องกับแฟนคงงอนกันใช่ไหมคะ ตอนนี้ดีกันแล้วจะให้เด็กๆช่วยขนของขึ้นไปไว้ในห้องนอนเขาไหมล่ะคะ ชาลีฟังแล้วก็ทำหน้าไม่ถูกไม่รู้จะพูดอย่างไร เธอทำหน้าเหรอหราอยู่ในขณะที่แม่บ้านกำลังรอคำตอบ เอาขึ้นไปเลย เดี๋ยวผมไปช่วยขนเอง เสียงนั้นคือเสียงของดาวุฒซึ่งมองดูอยู่นานแล้ว เออ อย่านะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันนอนที่นั่นดีแล้ว ชาลีรีบปฏิเสธพลางมองดูหน้าของแม่บ้าน ซึ่งเอาแต่มองไปที่ดาวุฒ และตอนนั้น เดเมียนก็เดินกลับมาที่โต๊ะซึ่งเขาเพิ่งจะลุกไป และพูดกับแม่บ้าน ไม่ต้องย้ายอะไรทั้งนั้น ชาลีได้ฟังแล้วก็โล่งอก นึกขอบคุณเขา แต่แล้ว นอนที่ไหนก็ไม่สำคัญ ชายหนุ่มพูดต่อ และนั่นก็ทำเธอใจเต้นแรง คล้ายมีสังหรณ์ การที่เขาบอกว่าไม่ต้องย้ายของและให้เธอนอนที่เดิม โดยบอกว่านอนที่ไหนก็ไม่สำคัญนั้น มันทำเธอเป็นกังวลกว่าเดิมเสียอีก เพราะเมื่อคืน เขาก็ยัง ชายหนุ่มเรียกให้เธอหันกลับไป และเริ่มอธิบายการใช้งานโปรแกรม โดยที่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจฟังเหมือนเคย และเธอก็ไม่ได้แปลกใจเลยสักนิด จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายนาที ชาลีก็เอ่ยถามชายหนุ่มซึ่งดูจะใจลอยไปไหนต่อไหน คุณดูจะเข้าใจหมดแล้ว อยากจะ เธอเกือบจะถามออกไปว่าเขาต้องการเปิดใช้งานโปรแกรมเลยหรือไม่ แต่พอได้เห็นดวงตาคมใหญ่ของเขามองมาที่เธอ หญิงสาวก็เปลี่ยนใจ มีอะไรอยากจะถามอีกไหมคะ เธอถามออกไป มี เขาตอบทันทีด้วยสีหน้าครุ่นคิด ชาลีเดาว่าเขาคงกำลังคิดเรื่องงานของเขา และคงจะถามคำถามทั่วๆไปเกี่ยวกับโปรแกรมที่เขาไม่ได้สนใจอะไร แต่ที่ยอมเสียเวลานั่งอยู่กับเธอตั้งแต่เก้าโมง จนตอนนี้ก็เกือบจะสิบเอ็ดโมงครึ่ง ซึ่งเธอเดาว่าอีกเดี๋ยวเขาจะออกไปข้างนอก มันก็เป็นเพราะเขา หญิงสาวแอบหันไปกระพริบตาทีๆ น้ำตากำลังรื้นขึ้นมาในดวงตาคู่สวย เมื่อเธอคิดว่า เพราะเขาแค่อยากจะใช้เวลากับผู้หญิงสักคน ฆ่าเวลาในยามที่ไม่มีอะไรทำดีไปกว่านี้ และเธอก็คงเป็นคนเดียวที่นี่ที่เขาพอจะใช้เวลาเพลิดเพลินด้วยได้ เช่นเดียวกับเมื่อคืนที่เขาได้เพลิดเพลิน ชาลีคงจะได้โชว์น้ำหูน้ำตาออกมาแน่ หากเขาไม่ถามออกมาซะก่อน คุณอยากให้ผมใช้โปรแกรมนี้จริงๆหรอ เดเมียนถามพร้อมกับจ้องมองที่ใบหน้าสวย รอคอยคำตอบ ก็ใช่นะสิคะ โปรแกรมนี้ฉันอุตส่าห์เขียนมันขึ้นมาเพื่อขายให้คุณ เธอตอบคำถามนั้นแต่เพียงในใจ และพยายามนึกหาคำพูดดีๆสำหรับลูกค้าคนสำคัญ คุณสั่งให้บริษัทเราเขียน ก็แปลว่า ต้องเห็นว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้ ชาลีพูดได้เพียงเท่านั้นก็ต้องหยุดพูด เมื่อมือของเธอถูกชายหนุ่มดึงไปกุมไว้ก่อนจะพูดกับเธอ ผมไม่ได้เป็นคนสั่งให้ทำ เขาพูดและหยุดไปนิดหนึ่ง แต่มีคนหวังดีสั่งทำและจ่ายเงินให้ผม เพราะอยากให้ผมเจอผู้หญิงดีๆและแต่งงาน นี่หรือที่ทำเขานั่งทำหน้าครุ่นคิดมาตลอดเวลา เขาจะต้องคิดอะไรอีก ก็แค่ล็อกอินเข้าใช้โปรแกรมเท่านั้นเอง เธอคิดในใจ เพราะเห็นว่าโปรแกรมที่เธอเขียนจะช่วยให้เขามีความสุข แต่เมื่อได้ยินคำว่ามีคนอื่นหวังดีจ่ายเงินให้ เพื่อให้เขาได้พบผู้หญิงดีๆ จะได้แต่งงาน หัวใจของเธอก็หนักอึ้งขึ้นมา